อ๋อ
อันนี้เรามาถ่ายทำที่แปลงพริกของลุง นะครับเนาะ
ลุงชื่ออะไรครับ
ลุงอะไรนะครับ
ที่
ลุงทิพย์นะครับลุงทิพย์นะครับ
อ๋อลุงทิพย์ อยู่บ้าน บ้านตาดมาครับ
ไม่ตาย
อ่าแม่ตาดนะครับ
บ้าน แม่ตาด นี่เป็นวิธีการผสมนะครับ หนึ่งแคปซูลเอามาใส่ใน
อือหือ
ขวดนะครับ
ครับ
จ้ะ
นะครับอืม อืมแปลกหน่อยนะครับวันนี้ อือฮึ อ่า นะ เทไปอันนี้ แตกหน่อย อืม ติดมือเลย อันนี้ละลาย ช่วยมันหน่อย นะครับ
เทใส่เลยไหม
อันนี้ของลุงแล้วลงเลยนะครับ
ผมอยากจะหลายแป้งกล้องนะ
ก็เท
นะฮะ
อยากจะหลายแป้งกันเนี่ย
ครับ
ก็ถ้าพ่น
กล้อง
ถ้าต้นใหญ่ละใส่ หนึ่งเม็ดได้เลยเนาะหนึ่งเม็ดโมโด
พ่นทั่วหลังแป้งนั่นมั้ง
พ่นพ่นข้างบนเลยครับ
ครับ ข้างบนเลยครับ
ครับใช่ ครับ
ลองให้นี่ตัวเนี้ย
ได้ครับได้ได้แป้งไหน
ได้เลยร้องไห้ได้ก็ร้อง
อ่าลองได้เลยโอเค
โอ้โดยบุ๋มเนี่ย
โอเคผมเก็บแล้วนี่มันได้เก็บ
นะฮะ
นี่มันได้เก็บแล้วเลย
อ๋อ เดี๋ยวอันนี้มันเป็นชีวภาพอยู่แล้วครับ อันนี้ครึ่งวันก็แล้วแล้วเนาะเก็บเนาะ
อืมเป็นอย่างนี้
อ้าวไปเบยวงวง
<laughs>
ขึ้นมาข้ามมา
นี่แปลงพริกของลุงติ๊บนะครับ ดูสภาพก่อนพ่นวันนี้นะครับ อันนี้ดูต้นยังออกเหลืองๆนะครับใบ ครับ นี่เราทำการพ่นแล้วนะครับ
ย่อขายแล้วก็ย่อ
นี่ก็สิบโมงครึ่งนะครับเราทำการพ่นนะครับ นี่เก็บไปได้ประมาณสามรอบสี่รอบแล้วนะครับ เดี๋ยวพริกแปลงนี้นะครับ อีกอาทิตย์หน้านะครับเราจะกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งว่าลักษณะต้นจะเป็นยังไงบ้างนะครับ